แย่แล้ว โจ๊กถ้วยนี้มีปัญหา องค์ชายห้าเป็นอะไรไป เอ่อ โจ๊กมันร้อนเกินไป ข้าถือไม่ไหว หือ เจ้ากินยังไม่เห็นร้อนเลย หือ ข้ากินยังไม่เห็นร้อนเลย องค์ชายห้าอ่อนแอจริงๆ บ้าจริง แม่ทัพเหลิงกินเข้าไปแล้ว ข้าจะให้คนเอามาให้ท่านอีกชาม ทหาร ข้าไม่รบกวนดีกว่า เอ๊ะ โอ๊ย แม่ทัพเหลิง เอ่อ รีบเรียกหมอมาเร็ว แม่ทัพเหลิงอาการไม่ดี แม่ทัพเหลิง เป็นอย่างไรบ้าง ขณะที่จับชีพจรพบว่าการเต้นของหัวใจของแม่ทัพเหลิงถูกขัดขวางมีเลือดคั่ง มันเป็นสัญญาณการโจมตีของพิษแมว แต่ข้าไม่มีความสามารถที่จะถอนพิษนี้ได้ เราไม่ได้พากองทัพมาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับพิษนี้งั้นเหรอ เจ้าไปดูว่ามีใครสามารถล้างพิษได้บ้าง ยาแก้พิษสามารถจัดการได้กับพิษบางอย่างเท่านั้น แต่พิษแมวนี่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จำเป็นต้องดูส่วนผสมที่จะล้างพิษ ดังนั้นจึงไม่สามารถผลิตยาแก้พิษได้ในเวลาอันสั้น ไม่ต้องพูดมาก เจ้ารีบไปปรุงยาซะ ถ้าปรุงไม่สำเร็จค่อยมาหาข้า ข้าน้อยขอตัวไปปรุงยา เฮ้อ เขาไม่ได้ดื่มโจ๊กนั่น เป็นคนโง่ที่โชคดีจริงๆ ข้าต้องถูกวางยาโดยชาวแม้วแน่นอน ตอนนี้เราทำได้แค่เพียงรักษาพื้นที่เมืองไปก่อน อย่าปล่อยให้ข่าวแพร่งพรายออกไป ข้าจะสั่งให้คนจัดการ วางกองกำลังปกป้อง งั้นข้ากลับก่อนนะ องค์ชายห้า ข้าไม่สามารถยืนส่งท่านได้ ไม่เป็นไร แม่ทัพเหลิงพักผ่อนเถอะ ข้าไม่รบกวนแล้ว ข้าน้อยถูกรับสั่งให้พาองค์ชายห้ากลับห้อง ไม่ต้อง ข้าอยากเดินดูรอบๆสักหน่อย พ่ะย่ะค่ะ คารวะนายท่าน ฉิงหยิงบอกว่าองค์หญิงได้ปลอมตัวเข้ามาเป็นทหารในกองทัพแล้ว ข้ารู้ว่าองค์หญิงน้อยผู้น่ารักของข้าไม่สามารถปล่อยให้ข้าเสี่ยงอันตรายอยู่คนเดียวได้ ฟังให้ดีหน้าที่ของเจ้าในครั้งนี้คือปกป้องนางให้ดี ตอนนี้เหลิงเซาได้รับพิษแมว อาตี๋เป็นผู้มีฝีมือในการรักษา ข้าคิดว่านางน่าจะมีวิธีแก้พิษ มึงเก่งมากอีสัส มีคนอยู่ด้านนอก เรียกเข้ามา เจ้าเป็นใคร ข้าเอง อาหลี อาหลี เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร แย่ๆ ข้าคิดถึงเจ้ามากเลยอาหลี หายใจไม่ออก ท่าทางดุร้ายเมื่อสักครู่เป็นภาพลวงตางั้นเหรอ ข้ารู้ว่าการจัดส่งกองกำลังของเจ้าครั้งนี้จะไม่ราบรื่น ดังนั้นจึงปลอมตัวมาเป็นทหารในกองทัพเพื่อหวังจะได้ช่วยเจ้า แล้วคนในวังล่ะ ไม่ต้องกังวล เรื่องในวังข้าได้เตรียมการไว้แล้ว โดยอ้างว่านอนป่วยอยู่บนเตียง และได้หาคนมาแทนที่ข้า ส่วนในกองทัพไม่มีใครจำข้าได้ แต่ว่าที่นี่มันอันตราย พ่อเจ้าถูกวางยาพิษ ตอนนี้ยังไม่สามารถรักษาให้หายได้ ร้านขายยาในเมืองนี้ยังคงอยู่ได้ เห็นคลังยาสมุนไพรแล้วข้ามั่นใจว่าข้าสามารถปรุงยาแก้พิษได้ อาหลี เจ้าทำยาแก้พิษได้งั้นเหรอ ดีจังเลย ข้าจะไปบอกท่านแม่ทัพเดี๋ยวนี้ นี่ เจ้าเป็นโง่หรือไง ข้าแอบเข้ามาจะเปิดเผยตัวไม่ได้ อ่ะ ข้า ข้าดีใจไป การต่อสู้ครั้งนี้ตึงเครียดมาก ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร งั้นคอยไปพรุ่งนี้ละกัน งั้นวันนี้ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนอาหลี ข้าต้องอยู่เป็นเพื่อนเจ้าต่างหาก อาหลี แม่ทัพเหลืองเป็นพ่อของเจ้า ตอนนี้เขา ร่างกายของเธอดูเหมือนจะสั่นตอนที่ได้ยินว่าเขาถูกยา ในใจของหลิงหลียังคงมีพ่ออยู่ เขาเป็นพ่อของข้า ข้าจะช่วยเขาให้ได้ ใช่แล้ว วันนี้พวกเขากำลังหารือเกี่ยวกับการข้ามบึงโคลนเพื่อเผาเสบียงของชาวแม้ว ข้าจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยอ่านหนังสือแปลกๆอยู่เล่มนึง มันได้กล่าวถึงวิธีการที่จะข้ามผ่านโคลน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ข้าไม่กล้าออกไป เจ้าสามารถพูดกับแม่ทัพเหลืองให้ลองใช้วิธีนี้ดูได้ ถ้ามันสำเร็จ มันจะช่วยให้การสู้รบไม่ใช่หรอ ภาคพิเศษโรงละครขนาดเล็ก นี่นี่ เจ้าเคยได้ยินหรือไม่ จะนินทาอะไร องค์ชายผู้นั้นดูเหมือนจะชอบผู้ชาย ปะ เป็นไปไม่ได้ ข้าได้ยินมาว่าเขาแต่งงานแล้ว สองวันที่ผ่านมา เขามักจะพาตัวทหารตัวเล็กนายหนึ่งเข้าไปในที่พัก และบางครั้งก็ได้ยินเสียงครวญครางแปลกๆ น่าตื่นเต้นจัง ครั้งหน้าข้าจะได้ฟังที่มุมกำแพงด้วย อิอิ เชี่ย ข้าเป็นหวัดเหรอ